ปัจจุบันมีการนำสารสเตียรอยด์ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการนำไปปนปลอมในยาแผนโบราณ และยาสมุนไพร เพื่อให้เกิดผลการรักษาแบบครอบจักรวาล โดยระยะแรกผู้ใช้ได้รับสารสเตียรอยด์อาจรู้สึกว่าทำให้อาการของโรคดีขึ้น ทำให้หลงเชื่อและรับประทานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนับว่าเป็นอันตรายอย่างมาก เนื่องจากเป็นการได้รับยาที่ไม่ได้บ่งใช้โดยแพทย์ เมื่อรับประทานเข้าไปนานๆ จะเกิดผลข้างเคียงร้ายแรงจากสารสเตียรอยด์อันตรายถึงขั้นเสียชีวิต การตรวจหาสารสเตียรอยด์ในยาแผนโบราณ และยาสมุนไพรเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันและเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยชุดทดสอบสเตียรอยด์ในยาแผนโบราณนี้ ใช้หลักการอิมมูโนโครมาโทกราฟี สามารถตรวจสอบสเตียรอยด์ได้สองชนิด คือเด็กซาเมทาโซน และเพรดนิโซโลน ตรวจยาแผนโบราณได้ทุกรูปแบบ โดยวิธีการใช้ชุดทดสอบมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ก่อนอื่น ผู้ทดสอบต้องตรวจสอบวันหมดอายุของชุดทดสอบ ว่ายังมีระยะเวลาที่สามารถนำมาใช้ทดสอบได้หรือไม่ จากนั้นนำยาที่ต้องการทดสอบ หากเป็นยาเม็ดต้องบดให้ละเอียดก่อนใช้ หากเป็นยาแคปซูล ให้แกะตัวแคปซูลออก เพื่อนำยาด้านในออกมาใช้ หากเป็นยาลูกกลอนที่ปั้นเป็นก้อนแข็ง ให้ใช้กรรไกรตัด ให้มีขนาดเล็กก่อนทดสอบ แต่หากเป็นยาน้ำสามารถนำมาใช้ทดสอบได้ทันที จากนั้นใช้หลอดพลาสติกสุ่มตักตัวอย่างยาใส่หลอดทดสอบ กรณียาน้ำให้รินใส่หลอดทดสอบ โดยให้ตัวอย่างยามีปริมาณเท่ากับขีดน้ำเงิน ข้างหลอดทดสอบ ซึ่งเป็นขีดล่าง ต่อมาใส่น้ำยาละลายตัวอย่างที่ให้มาในชุดทดสอบจนถึงขีดสีแดง ซึ่งเป็นขีดบน ปิดจุกและเขย่าอย่างน้อย สาม นาที เป็นการสกัดสารสเตียรอยด์ จากนั้นตั้งหลอดทดสอบจนกระทั่งยาตกตะกอนและน้ำยาแยกชั้นใส เปิดซองนำชุดทดสอบวางบนพื้นราบในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ใช้หลอดหยดที่ให้มาในซอง ดูดน้ำยาส่วนใส ระวังอย่าให้มีฟองอากาศ และหยดน้ำยาลงในหลุมรับตัวอย่างทีละหยดจำนวนสี่หยด ในลักษณะหลอดหยดตั้งตรง ในการอ่านผลดูจากจำนวนขีดที่ปรากฏในช่องหน้าต่างแสดงผล โดยความเข้มของสีที่ปรากฏบนตำแหน่ง C และ T อาจแตกต่างกันได้เล็กน้อย การแปลผลเป็นดังนี้ กรณีปรากฏ สอง ขีดที่ตำแหน่ง C และ T คือผลลบ แสดงว่าไม่มีสเตียรอยด์ กรณีปรากฏ หนึ่ง ขีดที่ตำแหน่ง C เท่านั้น คือผลบวก แสดงว่ามีสเตียรอยด์ ซึ่งอาจเป็นเด็กซาเมทาโซน หรือเพรดนิโซโลน หรืออาจใส่ปนปลอมมาทั้งสองชนิด ไม่ควรอ่านผลทดสอบเกินเวลาที่กำหนด ข้อควรระวังในการใช้ชุดทดสอบสเตียรอยด์ในยาแผนโบราณ กรณีผลิตภัณฑ์ยามีสีเข้ม ซึ่งอาจรบกวนการอ่านผล สามารถตั้งหลอดตัวอย่างที่ผสมน้ำยาแล้ว ทิ้งไว้นานขึ้น จนกว่าตัวยาตกตะกอนหมดและใสมากขึ้น ควรใช้ชุดทดสอบทันทีหลังจากเปิดซอง และอ่านผลในระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้น หากน้ำยาละลายตัวอย่างกระเด็นเข้าตา หรือถูกผิวหนัง ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดจำนวนมาก ชุดทดสอบนี้ใช้เพื่อการตรวจสอบเบื้องต้นเท่านั้น หากต้องการยืนยันผล สามารถส่งตรวจได้ที่ห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์